สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพีทก็จะพาทุกคนมาดูบ้านที่นนทบุรีค่ะ ตัวบ้านนะคะเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น มีพื้นที่ทั้งหมด หกสิบเก้าจุดเก้า ตารางวานะคะ หรือเกือบเกือบเจ็ดสิบ ตารางวาเลยนั่นเอง ส่วนพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านนะคะ มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเมตร ถึง สองร้อย ตารางเมตรเลยค่ะ ในบ้านนะคะสามารถจอดรถได้สองคันค่ะ แล้วก็จอดได้หน้าบ้านได้อีก แล้วก็รอบๆข้างบ้านนั่นเองค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยเยอะนะคะ พีทแนะนำเป็นหลังนี้เลยค่ะ เพราะว่ารอบๆตัวบ้านเนี่ยเราสามารถทำเป็นสนามหญ้า หรือเราสามารถสร้างเป็น glass house ได้นั่นเองค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าหลังนี้คุ้มค่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ค่าใช้จ่ายในการโอนเนี่ยทางบริษัทเป็นผู้ออกให้ทั้งหมดเลย บ้านนะคะก็จะเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น มีทั้งหมด สี่ ห้องนอนและ สาม ห้องน้ำค่ะ เหมาะกับบ้านที่มีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านมากๆเลยนะคะ เพราะว่าบ้านเนี่ยมีห้องชั้นล่างหนึ่งห้องใหญ่นะคะ ซึ่งทำเป็นห้องผู้สูงอายุอยู่ได้สบายเลยค่ะ ชั้นล่างก็จะแบ่งสัดส่วนเป็นหนึ่งห้องนอนใหญ่นะคะ ซึ่งทำเป็นห้องผู้สูงอายุได้ แล้วก็เป็นหนึ่งห้องครัวและหนึ่งห้องน้ำค่ะ ห้องครัวนะคะ เราก็จะมีตัวเคาน์เตอร์แล้วก็หัวแก๊สให้สองหัวค่ะ ซึ่งห้องครัวนะคะ เราบอกได้เลยค่ะว่าสามารถปิดประตูแยกเป็นสัดส่วนห้องกับห้องครัวได้นะคะ เพื่อไม่ให้กลิ่นเข้าไปในตัวบ้านนั่นเองค่ะ แล้วหลังบ้านนะคะ เราสามารถเปิดระบายอากาศได้นะคะ ซึ่งตัวหลังบ้านเนี่ยสามารถทำเป็นที่ซักล้างได้สบายเลยค่ะ ส่วนห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ก็จะอยู่ติดกับห้องครัวแล้วก็ห้องนอนใหญ่ชั้นล่างนั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็จะแบ่งเป็นโซนเปียกกับโซนแห้งให้นะคะ สามารถอาบน้ำที่ห้องน้ำชั้นล่างได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนชั้นล่างนั่นเองค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าพื้นที่ของห้องนอนชั้นล่างเนี่ยกว้างมากๆค่ะ สามารถวางเตียงได้ หก ฟุต สบายๆเลยค่ะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ ซึ่งห้องนอนชั้นล่างเนี่ยมีกระจกบานใหญ่ติดกับโรงจอดรถค่ะ เป็นห้องที่เหมาะกับผู้สูงอายุมากๆค่ะ หรือจะทำเป็นห้องรับแขกก็ได้ค่ะ พื้นที่ชั้นบนนะคะ เราจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องนี้ค่ะเป็นห้อง Master Bedroom หรือห้องนอนใหญ่นั่นเองค่ะ เราสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ โต๊ะตู้เตียงได้สบายเลยนะคะ ห้องนอนใหญ่นะคะ หรือ Master Bedroom เนี่ย เราก็มีห้องน้ำในตัวให้นะคะ ซึ่งมีความเป็นส่วนตัวและสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งของชั้นบนนะคะ ซึ่งไม่ได้อยู่ในห้องใดห้องหนึ่งค่ะ จะเป็นห้องน้ำที่เอาไว้ใช้รวมนะคะ สามารถอาบน้ำได้เหมือนกันค่ะ เพราะเราแบ่งเป็นโซนเปียกกับโซนแห้งให้เรียบร้อย นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นห้องเล็กที่สุดในบ้านค่ะ แต่พื้นที่ไม่ได้เล็กเลยค่ะ เพราะว่าห้องเนี่ยกว้างมากๆเลย สามารถทำเป็นห้องทำงานหรือทำเป็นห้องนอนสำหรับเด็กๆได้สบายเลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอนชั้นบนนะคะ ห้องที่สาม ซึ่งต้องบอกเลยว่ามีขนาดห้องใหญ่เกือบเท่า Master Bedroom เลยค่ะ ตัวบ้านเนี่ยพีทบอกเลยค่ะว่าลมพัดเข้าตลอดเลยนะคะ เนื่องจากว่าบ้านเนี่ยหันหน้าไปทางทิศตะวันออก และเพื่อนบ้านนะคะ รอบๆเนี่ยปลูกต้นไม้กันเยอะมาก ซึ่งทำให้บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยค่ะ เฟอร์นิเจอร์ในบ้านนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าใช้วัสดุที่ดีมากๆ และเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ใหม่หมดทั้งหลังค่ะ ส่วนโรงจอดรถหน้าบ้านนะคะ เราสามารถจอดได้สองคันค่ะ และตัวหน้าบ้านและรอบๆบ้านนะคะ เราสามารถจอดรถได้อีกประมาณ ห้าถึงหก คันเลย ซึ่งถือว่าเยอะมากๆค่ะ ท่านใดนะคะที่สนใจเข้าชมบ้านนะคะ สามารถติดต่อพีทมาได้เลยค่ะ พีทบอกเลยค่ะว่าราคานี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ